พี่ชน
น้ำ
ไม่
น้ำ
ไปไหนมาเนี่ย
โอ้ไปพารากอน
อะไรนะ
ไปเดินพารากอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอรู้จักเหรอว่าพารากอนอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยเห็นหน้าห้างก็จำได้แล้ว
อ้าวหน้าห้างมีอะไรอ่ะ
มีพระหน้าปก
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไอ้ที่มีพระหน้าปกนั้นตลาดไทย ไม่ได้พารากอน
หรอ
เธอน่ะเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้ยแต่งตัวมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละ
ไม่ได้หมายถึงแต่งตัว
หมายถึง
กลิ่น
อำเพื่อนตลอดเลยอ่ะ
รักเพื่อน
ขอนิดนึงแล้วกัน
เออเออ
นะ
ไม่
นี่มีเรื่องอะไรเนี่ยโทรไปหาเนี่ยฮะ
อะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งในใจอยากจะบอกอยากให้น้ำอยากน้ำอยากให้ไม้ช่วยด้วยอ่ะ
มีอะไรวันนา
แอบชอบพี่โชน
ไอ้ตายแล้ว
ก็พี่เขาหล่อเล่นกีฬาก็เก่งเรียนก็เก่งอ่ะ
โอ้ยผู้ชายสมัยเนี้ยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องขยันขันแข็งนิดนึง รู้เปล่า
เนี่ยแล้วฉันมีปัญหามีปัญหาตรงที่ว่าทำยังไงอ่ะพี่โชนจะหันมามองฉันน่ะ
โอ้ยยากถ้าหน้าตาอย่างนี้ ยากมาก
นี่ไงฉันอยากให้เพื่อนช่วยไง
โอ้ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวนี้ดาราสวยด้วยมีดหมอเยอะแยะ
จริงดิ
โอ้ยจริงสินิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครสอนนิดนึง
ฉันเอง โอ้เดี๋ยวนี้สวยด้วยแพทย์เยอะแยะมีเงินไหมเนี่ย
จริงหรอ ไม่มี
โอ้ถ้าท่านจะยาก ยาก
ทำไงดีอ่ะ
ยากมากเธอไปไหนเนี่ย
มานี่สิหาอะไรนั่ง
โอ้ยนี่มีเรื่องนี้ปรึกษาฉันได้
แล้ว อยากรู้ว่าพวกดาราดาราเขาไปทำเนี่ยเขา
ก่อนก่อนรู้เรื่องดาราเนี่ยฉันปรึกษานิดนึง
อะไร
อ่ะถ้าฉันล่วงไปเนี่ยอัมพาตหรือเปล่า เออ
ตรงนี้ก็มีจะขึ้นสูงทำไมล่ะ
เออ ชอบที่สูง
เออ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวฉันคนขี้ร้อน
บอกบอกจริงๆนะ โอ้ บอก ฉันบอกเลยในร่างกายเธอเนี่ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะเกลียดอะไรก่อน เธอบอกฉันได้ไหมอะว่าว่าพวกดาราดาราเนี่ยใครใครทำบ้างไม่ทำบ้าง
โอ้ยทำเยอะแยะพูดไปก็จะหาว่านินทากัน
เหรอ
นะรู้จักลูกหมีหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแต่ก่อนสูงร้อยสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเนี่ยสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
เหรอ
ลูกหมีสูงเท่านี้ฉันเหรอตายแล้ว
โอ้ยแต่ก่อนเดินแบบตั้งแต่เด็กๆก็เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวย
ฉันถามหน่อยว่าลูกหมีหรือนกเพนกวิน
ลูกหมีเนี่ยเดี๋ยวนี้สวยเป็นไง
โอ้สูง
สูงโปร่งเลย
เขาไปทำอะไรมา
โอ้ยเขามีวิธีของเขานิดนึงผู้หญิงอะกระจุกกระจิก
เหรอ แล้วถ้าฉันอยากสูงทำไงดีอ่ะ
โอ้ยยาก
ลูกหมีเขาไปต่อขามาเหรอ
ไม่โอ้ยเขามีวิธีไงฉันบอก
เหรอ
รู้จักก๊อฟเบญจพลหรือเปล่า
อ๋อรู้จักรู้จัก
โอ้ยไอเนี่ยแต่ก่อนหน้าอีกก็สุเทพสีใส
ว้า นี่
นี่เลยอ่ะ
ทุกวันนี้เขาหล่อนะ
โอ้ยเขาทำมาเขามีตัง
เหรอเออฉันได้ข่าวมาว่าเมียเมียแก๊งสามช่าก็ทำมาใช่ไหม
โอ้ยทำกันเยอะ ทั้งสามตัวเลย
เหรอ พี่มดพี่มดเขาสวยเนาะ
โอ้ยมาจากบ้านนอกสวยที่ไหนล่ะ
เหรอหน้าเขาเป็นยังไงอ่ะ
หน้าอกอย่างก็ไข่ดาว
แสดงว่าเขาไปทำมาเหรอ
ไปทำมานี่ทำครั้งแรกเดินไม่ได้หัวทิ่ม ไม่ดูน้ำหนักขาตัวเองอ่ะ
อ๋อขาเล็กไง
เออแล้วไปทำซับเบิ้มมันก็หัวทิ่มอ่ะ
เออแล้วแล้วมาลามาลาล่ะเออภรรยาพี่
โอ้นั่นทำจุกทำจิก
เหรอ
ทำหลายจุด
ทำยังไงอ่ะ
ก็หน้าตากรีดน่องกรีดหน้าแต่ก่อนเกลื่อนเต็มหลังเลย
โอ้
เกลื่อนนี่เกลื่อนนี่ขึ้นตาดำเลยนะ มาจากบ้านนอกอ่ะมาจากจันทบุรีอ่ะ
ฉันสงแต่สองคนนะฉันไม่สงสัยฉันสงสัยเออเมียโหน่งอ่ะเออ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาสวยนะ
เขาเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันฉันอยากรู้ว่าเขาไปทำแก่ที่ไหนอ่ะ ทำไมทำไมเขาทำเขาทำแก่ได้เหมือนมากเลยอ่ะ มันหมดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งก็อยู่ดีๆมีหงายท้องก็ได้นะ เออมัน ร่วงเลยอ่ะ
เหรอ
นี่มีดาราที่ไม่ทำนะนะ
ใครล่ะ
โอ้ยคนนี้สวยตลอดกาล
ใคร
รู้จักตามมายุราป่ะ
เคยเห็นที่เป็นพิธี
คุณตั๊กมายุรานี่บอกได้เลยเห็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็อย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ
โอ้ยเห็นตั้งแต่เล่นเล่นหนัง ใช่
ฉันน่ะชอบมากเลยอ่ะคุณตั๊กฉันชอบผมคุณตั๊ก
โอ้ยบอกตรงนะผิวพรรณนี้เปล่งปลั่งผมงอกสักเส้นคุณตั๊กก็ยังไม่มี
เออ เฮ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
ใส่วิก ขอโทษ